Hi everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจออีกครั้งกับครูตุ๊กตานะวันนี้ก่อนจะไปเริ่มเรียนนะคะ คุณครูมีเพลงมาให้ฟังหนึ่งเพลงนะคะ ใครร้องได้เต้นได้นักเรียนทำตามด้วยนะ <laughs> เต้นตามด้วยนะคะ เรียกสติก่อนเรียนนะคะ เป็นการเรียกสติก่อนเรียนด้วยเพลงเพลงนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้จักนะคะ
Occupation, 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 occupation. มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school. What can you do? What can you do? I can teach boy. I can teach girls.
<laughs> มีสติยัง มีสติยังคะเด็กๆ เด็กๆอาจจะมีสติแล้วนะคะ แต่ครูตอนนี้เดี๋ยวครูต้องเรียกสติตัวเองก่อนนะคะ ฟังเพลงนี้ทีไรสติหลุดทุกที <laughs> นะคะ กลับมาที่บทเรียนของเรานะลูกนะ กลับมาที่บทเรียนของเรานะคะ วันนี้ ยังเป็นเรื่องของ at the school อยู่นะลูก เป็นเรื่องเดิมนะคะ คือเรื่อง at the school เป็นใบงานเป็นใบความรู้เดิม ก็คือคำศัพท์เรื่องเดิมในสัปดาห์ก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องของ at the school แต่เป็นใบงานใหม่ ใบงานเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งจะมีประโยคที่เราจะต้องรู้เวลาอยู่ที่โรงเรียน โอเคไหมคะหรือเวลาที่เราจะต้องใช้ถามอ่ะ เราจะต้องรู้เกี่ยวกับประโยคนี้ ซึ่งวันนี้ครูมีมานำเสนออยู่ 3 ประโยคนะคะ วันนี้ 3 ประโยคที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ไปลองฝึกทำในใบงาน ใครไปฝึกพูดด้วยจะยิ่งดีมากเลยนะคะ ฝึกพูดด้วยจะ very good เลยนะ โอเคไหม เดี๋ยวยังไงเจอกันเปิดเทอมคุณครูจะลองถามพวกเรานะคะ อย่าลืมไปทบทวนด้วยอ่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะคะ อันดับแรก ทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนดีกว่าว่าคำศัพท์ครูสุ่มมาให้นะ ไม่ใช่ทุกคำนะลูกที่นำเสนอไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเป็นบางคำนะคะ ว่าเราจำได้มากน้อยแค่ไหน เราให้คะแนนตัวเองนะลูก ให้คะแนนตัวเองว่าเราได้เยอะหรือได้น้อยแค่ไหน โอเคไหมคะอ่ะมาลองดูสิคำนี้คำแรก อ่านว่าอะไรคะเนี่ยคำนี้ มัสซีนาบอน มัสซีนาบอน เฮ้ล้อเล่นไม่ใช่นะคะคำนี้อ่านว่าอะไรลูก cafeteria cafeteria อ่านให้ก็ได้ cafeteria แปลว่าอะไรทีนี้ แปลว่าอะไรคะ cafeteria แปลว่า ที่ที่เราไปรับประทานอาหาร ทุกเที่ยง คือที่ไหนคะ ตอบขนาดนี้แล้ว นั่นก็คือ โรงอาหาร โรงอาหารนะคะ cafeteria ก็คือโรงอาหารนั่นเอง 1 คะแนนแล้วนะ 1 คำ 1 คะแนนนะคะ ทีนี้มาดูคำต่อไป ที่นี่ล่ะ library library อ่ะอันนี้คือคำอ่านของมันนะคะ library อ่านว่า library แปลว่าอะไรเอ่ย ที่ไหนคะ library ที่ที่มีอะไรเยอะๆ books ใช่ไหมคะ ที่ที่มี books เยอะๆ นั่นก็คือที่ไหนเอ่ย ที่ห้องสมุดนั่นเอง ห้องสมุดนะคะ library นะคะ แปลว่าห้องสมุดนะสองคำสองคะแนนนะสองคำสองคะแนนนะ เอาไปเลย ต่อไป อันนี้ต้องหลายคนต้องตอบได้อะอันเนี้ย เพราะทุกคนชอบไปที่ห้องนี้นะคะ computer room computer room ครูเป็นเด็กครูก็ชอบไปห้องนี้ มันคืออะไรคะ ห้องอะไรคะ มันคือห้องคอมพิวเตอร์นะ ห้องคอมพิวเตอร์นะคะ computer room นั่นเองต่อไปคำนี้ เป็นคำที่ต้องรู้นะ เรียนเรื่องนี้ต้องรู้คำนี้นะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ classroom classroom แปลว่าอะไรคะ classroom คือที่ไหน classroom ห้องเรียนนะ classroom ก็คือห้องเรียนนั่นเองนะคะ ห้องเรียน ต่อไป social studies social studies อันนี้ไม่ใช่สถานที่แล้วนะคะ ไม่ใช่สถานที่แล้ว ใบ้ให้ว่าเป็นวิชานะคะ เป็นวิชา วิชาอะไรคะ social studies เป็นวิชา ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นก็คือ สังคมศึกษาจ้า สังคมศึกษาจ้า สังคมศึกษานะจ๊ะ social studies จำให้ดีเลยนะ อ่ะคำต่อไป อ่ะคำนี้ math math เป็นวิชาที่เกี่ยวกับ numbers numbers คืออะไรคะ เกี่ยวกับตัวเลข เออ จะมีวิชาอะไรล่ะ เกี่ยวกับตัวเลข วิชานั้นก็คือ คณิตศาสตร์ โอ้ย ง่ายมากเลยใช่ไหม ง่ายมาก อ้าวคำต่อไปจ้า คำนี้ ใครไม่รู้ ใครไม่รู้จะตีนะ ใครไม่รู้จะตีเลยนะ English ใช่ไหม English มันคือวิชาอะไรคะ English ใครตอบได้ ตอบมาเลย มันก็คือวิชา ภาษาอังกฤษ เออกำลังเรียนอยู่นี่เลยใช่ไหมคะ English วิชาภาษาอังกฤษนะ นี่ห้ามลืมเด็ดขาดคำนี้คำสำคัญนะคะ วิชานี้ห้ามลืมนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ทบทวนไปแล้ว กี่คำที่เราทบทวนมาเมื่อกี้ ตัวเองนับได้กี่คำเด็กๆนับได้กี่คำนะคะ ให้คะแนนตัวเองไปเลยนะว่าเรารู้คำศัพท์ที่ครูให้ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปทบทวนด้วยนะ โอเคไหมคะอ่ะทีนี้ต่อไปเรามาดูประโยคที่เราจะต้องรู้วันนี้ครูบอกไปว่าเราจะต้องเรียนรู้กี่ประโยคนะคะวันนี้ 3 ประโยคใช่ไหม3 ประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมาเริ่มที่ประโยคแรกประโยคนี้นะคะ ประโยคแรก What is your favorite subject? What is your favorite subject? แปลว่าอะไรคะ เป็นประโยคเอาไว้ใช้ถามว่า วิชาที่คุณชื่นชอบคืออะไร คำว่า favorite ตรงเนี้ย favorite ตรงนี้แปลว่าชื่นชอบนะคะ ส่วนคำว่า subject ก็คือวิชา วิชาที่คุณชื่นชอบคือวิชาอะไรนั่นเอง เวลาเราตอบ เราก็ตอบว่า my my แปลว่าของฉันใช่ไหมคะ My favorite subject is วิชาที่ฉันชื่นชอบนั่นก็คือ ยกตัวอย่างนะ English เออ ไม่รู้ยกตัวอย่างภาษาอังกฤษไว้ก่อนต้องชอบนะคะ My favorite subject is English นะคะวิชาที่ฉันชื่นชอบก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง อ่ะ ต่อไปไวไหม ต่อไปเป็นประโยคที่2นะคะ ประโยคนี้คล้ายๆกันกับประโยคแรก ความหมายคือต้องการรู้วิชาที่ชอบเหมือนกันนั่นแหละนะคะ แต่ประโยคนี้จะตอบไม่เหมือนกัน และตอบแตกต่างนิดหน่อยนะ What subject do you like? What subject do you like? นะคะตอบได้2อย่าง What subject do you like? คุณชอบวิชาอะไร คุณชอบวิชาอะไร เออ ก็ตอบได้แค่ว่าฉันชอบ กับอีกอันนึงคือฉันไม่ชอบ ก็คือดูประโยคแรกนะคะ อันนี้ ฉันชอบก็คือ I like I like แล้วก็ตามวิชาที่ฉันชอบ ส่วนฉันไม่ชอบก็คือ I don't like I don't like แล้วก็ตามด้วยวิชาที่ฉันไม่ชอบ ยกตัวอย่างเช่น เดาได้ไม่ยากเลย I like English <laughs> ใคร CF อะไร ห้าม CC ล้อเล่นนะคะ I like English นะคะฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษนะ อันนี้ยกตัวอย่างนะจ๊ะ บางคนอาจจะเป็นชอบวิชาอื่น I like math I like Thai ก็ได้นะคะ I like PE วิชาอะไรคะ I like PE วิชาพละศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ I like computer ฉันชอบวิชาคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ถ้าจะบอกว่าฉันไม่ชอบล่ะ ถ้าบอกว่าฉันไม่ชอบให้พูดว่าอะไรคะ ให้พูดว่า I don't like ใช่ไหมคะ I don't like แล้วตามด้วยวิชาที่ไม่ชอบ ยกตัวอย่างเช่น I don't like Boy Scout I don't like Boy Scout ไม่ชอบวิชาอะไรคะ Boy Scout วิชาลูกเสือ วิชาลูกเสือนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไป เร็วอีกแล้ว ประโยคที่3นะคะ ประโยคที่3 อันนี้เนี่ย จะเจอบ่อยมาก ไม่รู้นักเรียนเจอหรือเปล่า แต่ครูนะเจอบ่อยมาก เจอ คือได้ยินอะได้ยินนักเรียนคุยกันอะว่าขอยืมหน่อยดิ ยืมอันนั้นหน่อยสิ ยืมอันนี้หน่อยสิ แต่เรารู้ไหมว่าภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง บางคนอาจจะรู้หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะวันนี้เราต้องรู้ทุกคน ประโยคนี้เอาไว้ใช้เวลาเราต้องการขอยืมอะไรสักอย่างกับใครสักคนนะคะเราจะพูดได้ว่ายังไง พูดได้ว่า Can I borrow your pencil please? Can I borrow your pencil please? อันนี้ครูยกตัวอย่างขอยืมอะไรคะ pencil ขอยืมดินสอนั่นเองนะคะ ขอฉันยืมดินสอหน่อยสิอะไรขอยืมดินสอหน่อยครับ หรือขอยืมดินสอหน่อยค่ะ การเติมคำว่า please เข้าไปในประโยคนะคะคำนี้ การเติมคำว่า please เข้าไปมันทำให้ประโยคนี้มันดูสุภาพมากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้มีคนมาขอยืมแบบนี้ ถ้าเจ้าของเขาต้องการเขาอนุญาตให้เราใช้ได้ยืมได้ เขาจะตอบว่าไงคะ เขาจะตอบกลับมาว่า yes of course หรือว่า sure ก็ได้นะคะ yes of course นะ อันนี้ยกตัวอย่าง อันนี้กรณีที่เขาให้ยืมอนุญาตแล้วนะคะ แต่ถ้ากรณีที่เขาไม่ให้ยืมอ่ะ เขาไม่อยากให้ยืมอ่ะเขาใช้อยู่อะไรเงี้ย <coughs> โอ้ยไม่ใช่โควิดนะลูก กรณีที่เขาไม่อยากให้ยืมเขาใช้อยู่เขาจะพูดว่าไง เขาอาจจะบอกว่า no I am sorry หรือว่า no sorry ก็ได้ก็คือไม่ได้ขอโทษทีอะไรอย่างเงี้ยโทษทีไม่ได้ เพราะว่าอาจจะใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือประโยคที่เอาไว้ใช้ถามตอบเกี่ยวกับการขอยืม โอเคไหมคะ อันนี้ต่อไป ใบงานของเราเป็นไง ไวไหมคะ ใบงานของเราวันนี้ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยนักเรียนก็น่าจะทำได้ดูคำสั่งนะเขาบอกว่า find the word and write find the word and write ให้เราหาคำศัพท์แล้วก็เขียนนะคะ ให้เราหาคำศัพท์แล้วก็เขียน ให้เราหาคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรล่ะ เราก็ดูที่ตรงนี้หัวข้อของมันก็คือ school subject school subject ก็คือวิชาต่างๆ ใช่ไหมคะ อันนี้ครูหาให้แล้วหนึ่งคำนะ หาให้แล้วหนึ่งคำ นั่นก็คือคำว่า history history คือวิชาอะไรคะ history วิชาประวัติศาสตร์นะคะ เมื่อครูหาได้แบบนี้แล้วครูก็เอาลงมาเติมด้านล่างแบบนี้ทำได้ไหมคะพอจะทำได้นะ พอจะทำได้นะคะอ่ะดูใบงานต่อไปเลย ถ้าอันนี้เราทำได้แล้วเนาะ ใบงานนี้นะคะจำประโยคนี้ได้ไหมคะ ประโยคนี้อ่านว่าอะไร ลองอ่านด้วยตัวเองสิ ประโยคนี้อ่านว่าอะไรคะ ทบทวนด้วยตัวเองเมื่อกี้ครูเพิ่งพูดไป ประโยคนี้อ่านว่า What is your favorite subject? What is your favorite subject? ประโยคนี้แปลว่าอะไรนะคะ วิชาที่คุณชื่นชอบ วิชาที่คุณชื่นชอบคืออะไร วิชาที่คุณชื่นชอบคืออะไร ประโยคนี้ต้องตอบว่าไง วิชาที่ชื่นชอบคืออะไร ถาม your favorite subject ก็ให้เราตอบว่า my favorite subject is ใช่ไหมคะ My favorite subject is English อีกแล้ว วิชาที่ฉันชื่นชอบคือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษล้วนๆ เพราะว่าครูสอนอังกฤษนะคะ <laughs> ต่อไป ประโยคที่2ประโยคนี้ What subject do you like? What subject do you like? คุณชื่นชอบคุณชอบวิชาอะไร คุณชอบวิชาอะไรนะคะ ทีนี้การถามชอบวิชาอะไรเนี่ยเขาตอบได้2อย่าง อันแรกคือชอบกับไม่ชอบ ฉันชอบกับฉันไม่ชอบถ้าบอกว่าฉันชอบให้เราตอบว่าอะไรคะ I like English. I like English อันนี้ตัวอย่างผู้ชายคนนี้เขาบอกมานะอ่ะแต่ถ้าเขาไม่ชอบนะคะ ก็จะบอกว่า I don't like science. I don't like science อันนี้เขายกตัวอย่างมานะคะ ว่าไม่ชอบวิชาอะไรคะ science ไม่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองอ่ะทีนี้เรามาลองดูตรงนี้นะคะ มาลองดูตรงนี้ครูทำให้ดู1ข้อ สังเกตที่สัญลักษณ์ที่เขาให้ด้วยนะ เพราะว่า 3 ข้อแรกเนี่ยเขาให้สัญลักษณ์มานะคะ แสดงว่าเขากำหนดทิศทางคำตอบให้เราแล้วว่าเราต้องตอบว่าชอบหรือไม่ชอบถูกไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องไปดูต่อไปก็คือรูปนั่นเอง รูปเนี่ยว่ามันน่าจะเป็นวิชาอะไรนะคะ อย่างรูปแรกเนี่ยน่าจะเป็นวิชาอะไรคะ music ใช่ไหมคะ โน้ตเพลงมันเป็นโน้ตเพลง เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็น music แล้วก็ดูทิศทางคำตอบของเขา เขาบอกให้ตอบว่าอะไร ไม่ชอบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะตอบประโยคนี้ว่าอะไรคะเราจะได้ว่า I don't like music นั่นเอง I don't like music นะคะฉันไม่ชอบวิชาดนตรีเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้ทำได้แล้วเนาะใบงานนี้มาดูใบงานต่อไป ใบงานนี้ก็ไม่ยากนะคะ ใบงานนี้ง่ายๆเลย Look at the picture and write นะให้เราดูรูปภาพแล้วก็เขียนคำศัพท์ลงไปเท่านั้นเอง อันนี้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรคะคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของที่มันอยู่ในห้องเรียนอะ่ะ เออคำสิ่งของที่มันอยู่ในห้องเรียนอ่ะดูภาพแรก ต้องให้ใบ้ไหมเนี่ยภาพแรก คืออะไรคะ หนังสือใช่ไหม ภาษาอังกฤษเรียกว่า books นั่นเอง เออ books มันมีหลายอันครูก็เลยเติม s เข้าไปซะหน่อยให้มันเป็นพหูพจน์ใช่ไหมให้รู้ว่ามันมีเยอะนะคะใบงานนี้ง่ายๆ ผ่านเลย ใบงานสุดท้ายของเราอันนี้นะคะ ประโยคที่ 3 แล้ว ใบงานนี้ถามว่า Can I borrow your pencil, please? ยกตัวอย่างนะคะเขายกตัวอย่าง pencil มา ขอยืมดินสอหน่อยครับมาขอฉันยืมดินสอหน่อยอะไรอย่างนี้ เขาก็ตอบกลับมาว่า yes, of course แปลว่าเขาให้ยืมไหมคะ ให้ยืมนะคะ ทีนี้เราลองมาดูข้างล่าง มาดูข้างล่างนะคะ ประโยคแรกเนี่ยเราก็ดูรูปที่เขาให้มา เขาให้คำว่าเขาให้สีเทียนมาใช่ไหมสีเทียนภาษาอังกฤษก็เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า crayons ใช่ไหม crayon เพราะฉะนั้นประโยคแรกนะมันก็จะถามว่า Can I borrow your crayons please? Can I borrow your crayon please? จริงๆต้องเติม s เข้าไปด้วยนะคะ ลูกๆค่ะ คุณครู sorry มากๆนะคะคุณครูลืมเติมเข้าไป Can I borrow your crayon please นะคะ เพราะว่ามันมีเยอะใช่ไหมขอยืมสีเทียนหน่อย ขอยืมสีเทียนหน่อยครับ ทีนี้การตอบ อันนี้ตอบไปว่า yes of course แปลว่าให้ไหมคะ แปลว่าให้ยืมได้ อนุญาตให้ยืมได้นั่นเอง แต่ถ้าไม่อนุญาตให้ยืมนะคะ ถ้ากรณีที่ให้ยืมไม่ได้ ก็จะเป็น no I am sorry หรือว่า no sorry ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ผิด ไม่มีผิด ไม่มีถูกนะคะ การตอบ yes no แล้วแต่เราเลย โอเคไหมคะ โอเค อ่ะทีนี้ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนคำศัพท์ในใบงานนะลูกนะ ไปดูคำศัพท์ในใบงานทบทวนแล้วก็อ่าน หรือกลับมาดูคลิปวิดีโอการสอนของครูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เชื่อว่านักเรียนจะต้องจดจำนะคะคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่ครูพูดไปได้บ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าไปจำแต่มัสซีนาบอลนะลูกนะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครไม่เข้าใจนะคะ อย่างที่ครูบอกไปทบทวนนะคะ แล้วก็หรือถ้าตรงไหนที่สงสัยแล้วทบทวนแล้วยังไม่เข้าใจก็โทรมาหาครูได้นะคะ เบอร์คุณครูอยู่ที่ใบงานนะคะ โอเคไหม ก่อนที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนในวันนี้ ก็จะขอลาไปด้วยบทเพลงนี้นะคะ เรามาด้วยบทเพลงนี้เราก็จะกลับด้วยบทเพลงนี้ โอเคไหมคะ โอเคนะ อ่ะ ไป
Occupation, occupation. Occupation, occupation. มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school. What can you do? What can you do? I can teach boy. I can teach girls.
โอเค บ๊ายบาย
Occupation, occupation.
โอ้โห ไม่จบ See you around บ๊ายบาย.